คือจะพูดอย่างนี้นะ <coughs> พี่ฟังเองพูดทั้งหมดอะนะถ้าเองยังไม่สำนึกเนี่ยหลังจากนี้เองจะถูกดำเนินคดีเองอย่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องชู้สาวอะไรเสพยาแม่โดนด้วยนะให้ที่พักพิงในการสูบยาเนี่ย3 ปีนะโทษจำคุกรู้ตัวไหมแม่รู้ตัวไหมไม่รู้เนาะทนายจะบอกให้และที่เองเนี่ยพูดว่าเขาถูกกระทืบมาเนี่ย
ขอเรียกว่าคุณได้ไหม
คุณเนี่ยรู้ว่าเขาถูกกระทืบมามันเป็นหน้าที่อะไรของคุณเนี่ยที่จะต้องไปเป็นชู้กับเมียเขามันใช่หน้าที่เหรอใช่ไหมถามว่าใช่ไหมไม่ใช่นะ เรารักกันมากเลยนะพูดแต่ผู้หญิงมาหาแมนไม่น้องมึงโทษให้ผู้หญิงหมดเลยแม่เขาเนี่ยจะถูกจะผิดอ่ะมึงเป็นชู้ก็ถือว่าแย่แล้วคุณเป็นชู้ก็ถือว่าแย่แล้วนะยังโยนให้ผู้หญิงอีกปีนี้อายุเท่าไหร่
35ครับ
ถ้ามึงยังทำตัวแบบนี้ไม่ถึง36คนที่อยู่ตรงหน้ามึงตำรวจเก่า
ครับผม
นะไอ้น้องมึงโชคดีมากนะที่มึงได้หายใจอยู่อ่ะจริงๆวันเนี้ยจริงๆถ้าเป็นตัวพี่เองนะ
พี่ฉีกตัวทนายแล้ว
พี่บอกเลยถ้ามึงกล้ามาก็ดีแล้วมึงไปหยุดซะก่อนที่มึงจะไม่ถึง36แล้วเรื่องกฎหมายนะแม่นะเป็นแม่เข้าใจแหละไม่อยากให้ลูกสูบยาหรอกห้ามไม่ได้ก็อย่าสนับสนุนเพราะตัวเองจะมีโทษตามกฎหมายด้วยนะ
นี่เราเป็นทนายคนกลางเราเป็นคนกลางเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปเอ็นเอียงฝั่งเดียวนะคุณต้องพูดเป็นกลางๆนะ
ไม่ อันนี้พูดเป็นกฎหมายเราเป็นแม่จะสอนแม่ทั้งประเทศด้วยถ้ารู้ว่าลูกเสพยาห้ามลูกไม่ได้โทรแจ้งตำรวจเพราะเราอาจจะมีความผิดไปด้วยแล้วก็เป็นการห้ามเขาได้ถูกต้องด้วยลูกสุดท้ายมันติดยาติดยาเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็ขอเงินเรามันก็ตบตีทุบตีเราเข้าใจแหละไม่อยากให้เกิดแต่ฝากบอกแม่ทั้งประเทศด้วยห้ามลูกไม่ได้โทรแจ้งตำรวจตลอดนะฝากไว้